ผลการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะปรากฏว่ามีมติออกมาแล้วสำหรับใครที่รอจองรถยนต์คันแรกอยู่นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้พยายามที่จะผลักดันเข้าสู่ครม.หลายต่อหลายวาระแล้วแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะวันนี้มีมติอนุมัติแล้วนะคะสำหรับโครงการรถยนต์คันแรก คือมติที่ออกมานั้นจะมีการขยายระยะเวลาการส่งมอบรับรถยนต์คันแรกนะคะไปออกไปไม่มีกำหนดค่ะแต่คุณผู้ชมที่กำลังจะซื้อรถยนต์คันแรกนั้นจะต้องจองภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2555 ปีนี้นะคะจองปีนี้แต่ไปรับรถปีหน้าก็ได้ไปรับเดือนไหนก็ได้นะคะแต่ทันทีทันใดที่คุณรับรถแล้วหลังจากนั้นไม่เกิน 90 วันคุณจะต้องนำเอกสารไปยื่นกับทางด้านกรมสรรพสามิตเพื่อขอรับภาษีคืนนะคะระยะเวลาการยื่นจะต้องไม่เกิน 90 วันนับตั้งแต่วันที่รับรถนะคะเพราะฉะนั้นชัดเจนนะคะใครที่รออยู่นะคะว่าจะซื้อรถยนต์ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อเมื่อไหร่ดีจะไปซื้อปีหน้าจะทันกำหนดไหมไม่ทันนะคะคือจองรถนี่ต้องจองวันสุดท้าย 31 ธันวาคมนี้แต่รถยนต์เนี่ยไปรับปีหน้าได้นะคะสิ่งที่ตามมาก็คือเราจะต้องจับตาดูค่ะคุณผู้ชมว่าอุตสาหกรรมยานยนต์จะคึกคักมากเป็นพิเศษขนาดไหนนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีกระแสข่าวออกมานะคะว่าค่ายรถยนต์ต่างๆมีการปรับเปลี่ยนรูปโฉมต่างๆเพื่อที่จะให้เข้าสู่โครงการรถยนต์คันแรกถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เมื่อช่วงประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดตัว Honda Jazz Hybrid นะคะเครื่องยนต์ 1.3 cc 1,300 cc อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้าร่วมโครงการรถยนต์คันแรกด้วยนะคะแต่ละค่ายเนี่ยมีการเปิดตัวรถอีโคคาร์ออกมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Mirage นะคะ Nissan March นะคะ Nissan Almera ก็ดีรวมไปถึงทางด้านของ Honda ก็ออก Brio ออกมา Suzuki ออก Swift ออกมานะคะเหลือแต่ค่ายของ Toyota ที่ตอนนี้ต้องจับตาดูนะคะว่าตกลงแล้ว Toyota จะออก Eco Car กับเขาด้วยไหมนะคะเพราะว่าตามกำหนดเดิมเนี่ยจริงๆ Toyota มีแผนการที่จะออกแล้วก็เปิดตัว Eco Car ของเขาในปีหน้า 2556 นะคะแต่พอมีความชัดเจนแบบนี้แล้วต้องจับตาดูค่ะว่า ค่าย Toyota นั้นจะเปลี่ยนกำหนดการเปิดตัวรถ Eco Car ของเขาให้ทันภายในสิ้นปีนี้ไหมเพื่อที่จะเข้าร่วมโครงการรถยนต์คันแรกนั่นเองนะคะสำหรับตัวเลขของผู้ที่มาขอใช้สิทธิ์โครงการรถยนต์คันแรกกับกรมสรรพสามิตล่าสุดเนี่ยมีทั้งหมด 93,833 รายนะคะจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายคืน 6,823 ล้านบาทนะคะและก็เชื่อด้วยว่าโครงการนี้จะกระตุ้นให้มียอดสั่งจองรถยนต์ที่เข้าข่ายตามหลักเกณฑ์รถคันแรกประมาณ 225,000 คนนั่นเองนะคะ ชัดเจนแบบนี้แล้วก็เชื่อว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมยานยนต์ก็น่าจะวางแผนผลิตรถยนต์ แล้วก็วางแผนธุรกิจได้นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาเรียกร้องเลยว่าอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยมีความชัดเจนสักทีนะคะ ก็ถือว่า เป็นมาตรการที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจกันจำนวนมากเลยทีเดียวสำหรับโครงการรถยนต์คันแรกนะคะ กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายรถยนต์คันแรกแล้วมาดูการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของไทยกันหน่อยนะคะผู้ชมในปี 2555 นี้ปัจจัยเสี่ยงมีมากมายเหลือเกินนะคะ ล่าสุดค่ะวันนี้กระทรวงการคลังมีการประเมินทิศทางเศรษฐกิจไทยในปี 2555 นี้นะคะว่าน่าจะเติบโตตามเป้าเดิมที่เคยประเมินไว้ที่ร้อยละ 5.7 นั่นเองนะคะแต่ GDP ในช่วงไตรมาสที่ 2 ที่จะมีการเปิดเผยเนี่ยทางด้านของกระทรวงการคลังก็มีการคาดการณ์เหมือนกันนะคะว่าน่าจะโตไม่ถึง 3% เพราะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเจอปัญหาเยอะนะคะ ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการคลังเคยคาดการณ์ว่า GDP ไตรมาส 2 น่าจะโตสัก 3 ตอนนี้ยอมรับนะคะว่าดูแนวโน้มเนี่ยไม่น่าจะถึง 3 ค่ะ เพราะตอนนี้เองเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของปัญหาเศรษฐกิจยุโรปที่ขยายตัวติดลบในระดับสูงนะคะ การส่งออกที่เราส่งออกไปใน EU เนี่ย หดตัวถึง 17.6% เลยทีเดียว ก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องมายังภาคการผลิตของไทยด้วยนะคะ แล้วก็ดัชนีอุตสาหกรรมในเดือนมิถุนายนเนี่ยปรากฏว่าขยายตัวติดลบไป 9.5% เลยทีเดียว ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะครึ่งปีหลังนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตา 2 เรื่องใหญ่ๆค่ะคุณผู้ชมคือปัญหาการว่างงานของวิกฤตยุโรปนะคะก็จะสะท้อนผ่านการชะลอตัว แล้วก็จะสะท้อนผ่านตัวเลขเศรษฐกิจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเศรษฐกิจในหลายๆประเทศนั้นเริ่มที่จะชะลอตัวลง ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศจีนนะคะที่ไตรมาส 2เนี่ยขยายตัวเนี่ยถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 7 ปีเลยทีเดียว ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับทั่วโลกนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ อีกหนึ่งปัจจัยก็คือปัจจัยเสี่ยงที่เกิดขึ้นจาก บ้านเรานั่นเองนะคะการเบิกจ่ายเงินงบประมาณของรัฐบาล อันนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ จะต้องจับตาดูนะคะว่าหลังจากนี้นั้นจะส่งผลกระทบอะไรต่อการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาในประเทศบ้างนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะในปี 2555 นี้กระทรวงการคลังมั่นใจว่าการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจไทยน่าจะโตตามเป้าที่ร้อยละ 5.7 นะคะพูดถึงเรื่องของ GDP แล้วก็มาดูเรื่องของเงินเฟ้อและตัวเลขการส่งออกกันบ้างนะคะก็มีการเปิดเผยมาจากกระทรวงการคลังอีกเช่นเคยนะคะว่าเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนมิถุนายนเนี่ยปรากฏว่าขยายตัวขึ้นมา 6% ถ้าไปเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะสาเหตุก็เป็นเพราะว่า ไฟฟ้าเป็นหลักเลยตอนนี้เนี่ยน้ำมันก็มีการปรับตัวลดลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกแล้วนะคะอาหารเครื่องดื่มต่างๆค่อนข้างจะคงที่นะคะส่วนไตรมาส 2 อัตราเงินเฟ้อทั่วไปอยู่ที่ร้อยละ 2.5 ก็คาดหวังค่ะว่าทั้งปีหน้าจะอยู่ที่กรอบเดิมที่ 3% นะคะแต่ปัญหาเศรษฐกิจในยุโรปนั้นส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกของไทยในเดือนมิถุนายนปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยเริ่มมีการเปิดเผยออกมากันทีละนิดทีละหน่อยแล้วนะคะว่ากระทบจากสาเหตุอะไรกันบ้างตัวเลขตรงกันนะคะร้อยละ 4.2 ที่หดตัวลงจากเดือนก่อนหน้าถึงร้อยละ 7.7 ก่อนหน้านี้ทางแบงก์ชาติออกมาบอกแล้วนะคะว่าส่งออกมิถุนายนติดลบไป 4.2 กระทรวงพาณิชย์ตอนแรกแถลงตัวเลขผิดตอนหลังก็กลับมาแก้เป็น 4.2 ล่าสุดวันนี้กระทรวงการคลังก็บอกว่าหดตัว 4.2 เพราะฉะนั้นเอง มิถุนาหดตัวขนาดนี้เฉลี่ยทั้งปีมันจะโตมากมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับในช่วงไตรมาสที่ 3 นี้ทางกระทรวงการคลังค่ะจะมีการทบทวนเป้าหมายตัวเลขการส่งออกของไทยนะคะจากเดิมที่คาดการณ์ว่าน่าจะโต 12% นะคะ ฝั่งของกระทรวงพาณิชย์ยังคงยืนเป้าตัวเลขอยู่ที่ 15% ค่ะคุณผู้ชม สำหรับการส่งออกในปีนี้ส่วนแบงก์ชาติปรับลดจาก 8% ลงมาเหลือ 7% ในการประชุมครั้งที่ผ่านมากระทรวงการคลังนะคะยังคงยืนที่ 12% แต่ในช่วงไตรมาส 3 นะคะก็มีแนวโน้มค่ะที่ว่าการส่งออกของไทยจะลดลงไปต่ำกว่า 12% เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูนะคะว่าตัวเลขจะถดถอยลงไปมากกว่านี้ไหมและการส่งออกจะถึงเป้าอย่างที่กระทรวงพาณิชย์ใฝ่ฝันไว้หรือเปล่านะคะมาปิดท้ายบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อเลยนะคะดัชนีหุ้น เปิดตลาดในแดนบวกนะคะหลังจากที่สัญญาณตลาดหุ้นทั่วโลกสดใสค่ะเพราะว่านักลงทุนคาดการณ์กันว่าทางฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนั้นจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมาดาวโจนส์ขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ 13,000 จุดได้ ซึ่งถือเป็นจิตวิทยาสำคัญเลยทีเดียวนะคะหุ้นไทยเปิดเช้าในแดนบวกล่าสุดปิดครึ่งเช้าก็ปิดในแดนบวกค่ะขึ้นมาแล้ว 6.85 จุด มูลค่าการซื้อขาย 7,600 ล้านบาทนะคะล่าสุดดัชนียืนที่ 1,184 จุดค่ะ ส่วนทิศทางค่าเงินบาทของไทยเปิดตลาดเช้านี้แนวโน้มอ่อนค่าเล็กน้อยนะคะ31บาท54สตางค์ถึง61สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากปิดไปวันศุกร์31บาท50สตางค์ถึง56สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ ราคาทองคำคงที่นะคะแต่ราคาทองคำตลอดโลกตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะล่าสุดยืนที่ 1,620 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะทองคำแท่งรับซื้อ 24,100 ขายออก 24,200 ส่วนรูปพรรณรับซื้อ 23,755 ขายออก 24,600 บาทค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันค่ะ